เฮ้ยฟาร์มโปรอ่ะฟาร์มเฮาโปรอะไรเหี้ย
เฮ้ยฟาร์มเฮาส์
เล่นเลยสัตว์กูเล่นฟาร์มเฮาโปรเล่นไอ้เหี้ย
ฟาร์มเฮาส์มันมันดีสุดแล้วอะ
เออแม่งสยอง
ต้องกล้ากล้าออกจาก safe zone ตัวเองดิว่าต้องเล่นด่านที่มันโหดขึ้นดิ
นี่ไงฟาร์มเฮาโปรพี่
พี่อย่ามาเล่นก่อนเลยพี่ พี่มาเล่นมา
เออ
เออพี่อย่ามาเล่นดิ
ทำไมพี่กาวมาเล่นนี่
ไม่มีเกมไอ้สัสไม่มีเกมไอ้เหี้ย
ซื้อดิ
กูต้องเก็บตังค์ไปซื้อ Cyberpunk ไม่ได้หรอก
โอ้เลยวะ
Call of Duty กูยังไม่ได้ซื้อเลยดิ
โธ่
อันนี้ฟาร์มเฮาส์สดใสทุกเช้า
เฮ้ย
เดี๋ยวเอาของไปกองไว้หน้าบ้านก่อนก็ได้จะได้
อืม
ฟาร์มเฮาส์
โอเค มึงห้ามไปได้เลยสั่งกูเปิดแม่งไอ้เหี้ย
ขโมยกุญแจ
เหี้ยเลย
ลืมมาเลยกุญแจไม่ใครถือก็เปิดได้
เรามี smudge stick อี เอ็ม เอฟ แล้วก็โอ้เกลืออันนี้ง่าย ไอ้สเปดวิลสันไอ้สเปดวิลสันแบบระดับฟาร์มมันไอ้เหี้ย
ไม่มีใคร อ่ะกระตุกกระตุกกดผี
อ่า ไม่รู้ว่าเขียนมาแต่กูเอานี่มา โอเคจับกังครับ <laughs> จัดการนะเลงของมาเลย
กูนั่นแหละ
โอเค ลืมไปแล้วว่าเอาโซไฟอยู่นี่
ซื้อของทีละสองชิ้นแล้วก็กล้องหนึ่งตัวนะ
โอเค
ใครขึ้นไปข้างบน
นี่ด่านโปร เล่นพร้อมจะเล่นหัวตอนนี้นะเนี่ย
ใช่
ขึ้นไปบนบ้านคนเดียว
ผมใช่ไหม
ใครอยู่ผมอ๋อไอทีตั้งกล้องปะ
พี่ พี่เองไม่ใช่ทีทีอยู่นอกบ้าน
อ๋อเหรอ
ใครอยู่กับกูอะ
โอเคพี่ออกมามึงอยู่คนเดียว
นี่ประตูนั่นไข่ นี่ประตูนั่นไข่
ไอ้เหี้ย ชิบหายละ
เขาบอกว่าห้าเขาบอกห้านาทีแรกมันไม่ดู
ไม่ไม่พี่โปรมันเริ่มเลยพี่มันดูแล้ว
เอาเริ่มเลยนะ
ตอนนี้มันดูแล้ว
ดูแล้ว <laughs> กูเจ้าคำนี้วะ
มันดูแล้ว ไม่โอเคห้องนี้ไม่มีเอ้ยตุ๊กตาว่ะเจอตุ๊กตา
ไอ้เฮียกูอยากเล่นตุ๊กตาถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
เออใช่มาอยู่ไหน
อ่ะละโมดไปไหนแล้ววะ
อยู่นี่ในห้องนี้พี่
ตุ๊กตาห้องไหน
นี่นี่นี่ห้องนี้ ห้องห้อง
ไหน
ห้องห้องคดีเก่ากูอะที่มันไปตายห้องตรงข้ามไอ้เหี้ย
เอาใครไว้เนี่ย
นี่นี่นี่
ฉายไฟกูหน่อยฉายไฟไม่มีไฟ
อ๋อนี่ก็เปิดไฟดิสัตว์
อืม
นี่
ใครถ่ายอะไรวะ
ไอที
กูถ่ายตุ๊กตาผี
เดี๋ยวค่อยมาเล่นนี่
ปิดไฟอยู่ไหนวะ
เดี๋ยวค่อยมาเล่น
วางมันตรงนี้แหละ
กูน่าชั้นบนนะ
โอ้โหห้องเฮียยังกว้างเลยสัส
มากูลองขว้างไอ้เหี้ย
อืม อินนิดมอเซา
เออ เอ้ยมันเล่นใครวะน่ะมันเล่นใครวะน่ะ โอเคเดี๋ยวค่อยดูแล้วกัน
ไม่ใช่กูแล้วเมื่อกี้กูมามันพูดมาหากูอะ
เดี๋ยวค่อยดูแล้วกัน
ไอ้ผีเอ้ยตุ๊กตาเฮียมันจะพุ่งไปที่จุดสปอนผี
อ๋อเออ
ใช่ใช่ใช่
นั่นก็ดู
ต้องต้องต้องไปหาห้องผีก่อน
เออ
เดี๋ยวไปเอากล้อง
ตุ๊กตาในห้องน้ำตรงนั้นเลย
กูทั้งนี้ก่อนอ้าวเล่นกรนี่สัตว์เล่นกรเด็กเปรตเอามึงนี่หว่า
เปล่าพี่ปิดประตู
<laughs> พี่นี่หว่า
ยังไม่เจอจุด spawn กันเลยเนี่ยอยู่ไหน
เออชั้นสามปะวะไม่แน่ใจผมว่าน่าจะเป็นชั้นสามวะ
อยู่ชั้นสามด้วยเหรอ
มีนะ
ใต้หลังคาพี่
ชิบหายแต่หลังคาเลยเหรอวะ
เฮ้ยแต่ด่านนี้ไม่น่ามีนะ มีอยู่แค่นี้ไง ไอ้นี่อยู่ไหนวะ
อ้าวไปไหนกันหมดแล้ววะ
อ้าว เอานี่ <laughs> อยู่คนเดียว
นี่พี่ข้างหลัง
โอเคเปิดน้ำนะ โอนี้ปะวะเออใครถือ อีเอ็ม
กูวางนะ
เอฟ วะ ใครถือ อี เอ็ม เอฟวะ
เออไม่ได้ถือไม่ได้ถือเลยวะ
โอ้นี่มันก็ต้องสิบสองสิบเอ็ดอะไรอย่างงี้ปะ
มันก็อยู่แค่เทือกๆกันนะพี่ถ้ามันไม่ต่ำลงสิบเอ็ดหรือสิบเลยอะมัน
เดี๋ยวกูคือรีโมทแอร์
ไม่กูน่ะกูถือรีโมทแอร์
อืม โอเค กูถือตุ๊กตา มาดิขึ้นไปข้างบนมา
แบบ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 
โยนแม่งอู้ไปไหนนะอ้าวไปไหนวะน่ะ
ห้องห้องนี้กลับ
ข้างล่างหรือเปล่าพี่ว่าน่าจะห้องข้างล่าง
เอ้าเอ้าเอ้าตุ๊กตากูหาย
ตายป่ะ
ตุ๊กตากูหายไปเลยยี่
ไอ้เหี้ยมาห้องไหน
กระเด็นตกระเบียง มันกระเด็นตกระเบียงไปแล้ว
พี่ว่าห้องข้างล่างพี่ว่าไม่น่าใช่ข้างบน
อ๋อตกระเบียงมั้งเหรอ
ห้องนี้แปลว่าห้องเก็บของ
ห้องเด็กเหรอ
พี่ว่าข้างล่าง
ตุ๊กตากระเด็นตกระเบียงไปแล้ว
โอเคโอเค
พี่ว่าข้างล่างไม่ใช่ห้อง
ไม่มี
อ๋อถ้าตกระ
ไอ้ชั้นสองดูหมดยัง
เวนเดย์
ดูแล้วนะ
ข้างล่างพี่ว่าข้างล่าง
แบบข้างล่างกันเถอะ
ข้างบนมันร้อนไม่มีหรอก
ไปไหนแล้ววะ
ห้องมีผีมันเย็นเลยนะพี่มันมันเย็นระเยือกเลยนะพี่
ผีถังแก๊สเพราะว่าเหี้ย
ไม่ก็ข้างบนมันไม่มีไงข้างบนมันไม่มันอุณหภูมิมันไม่ลด
ผีถังเกต
มันเย็นระเยือก
มันหนาว
เอ๊ะ
อันแน่ปิดไฟ
กลัวไฟโหลด
ไฟตกไฟตก
แล้วห้องไฟอยู่ไหนวะ
ไฟอยู่ข้างใน
ไฟ
อยู่นี่อยู่นี่ตามมาตามมาห้องไฟอยู่นี่
ห้องไฟอยู่ไหน
โอเคโอเคพี่ตามมาละ
ห้องอย่าบอกนะว่าห้องไฟ
ใช่เหรอ
เอ่อผีสามารถตัดไฟในบ้าน
เอ้ยนี่นี่นี่สามสามสามห้องนี้ master bedroom นี่
หรอ
อ่ะ
masturbation
เข้ามากับมึงไง
ตะกี้สามอะ
ทำไม ทำไมผมไม่รู้สึก
ตะกี้เจอสาม
เปิดไฟก่อนดีกว่าไป
นี่นี่ห้องนี้อยู่ที่ตีเปล่า
ไอ้กระดูนกระดูนกระดูนถ่ายไฟถ่ายกระดูน
อ้าวกระดูน
อีเว็บดัง
ไม่ใช่ห้องนั้นห้องห้า
สามสามสาม
เฮ้ย
เสียงเดิน
สาม
ไอ้ยมันอยู่ไหนวะไอ้ คัดเอาอยู่ไหนวะ
เออ
เอาอยู่นี่อยู่นี่อยู่ห้องนี้อยู่ห้องในนี้
เปิดเลยพี่
น่าอยู่ที่ตีป่ะ
เฮ้ย
อ้าว
นี่ห้องน้ำพี่นี่ห้องน้ำ
ห้องน้ำเอ
เปิดน้ำครับ
ผิดห้อง
ชิบหายแล้วพี่
อ๋อห้องนี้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 เออห้องนี้
ยิ่งอยู่นานเรายิ่งไอ้นี่นะเนี่ย
สมองยิ่งโง่เลยไอ้ตอนเนี้ย
เออ
โหลดผีเปล่าวะเมื่อกี้ก็ตกไอ้เหี้ย
เฮ้ตุ๊กตาอีกตัว
นี่
เฮ้ยเปิดไฟแล้วเปิดไฟ เออทีนี้โยนเลย
โอเคเดี๋ยวกูโยนนะ
ไปโยนไปโยนข้างหน้านู้นเลย
อ่าไปไหนวะนะ
เฮ้ย
เอาให้หายไปไหนวะ
อ้าวเฮ้ยแปะบนเพดานบนเพดาน
เอาเอาเอา
โอ้ หลอนไอ้นี่หลอนจริง
เอาเดี๋ยวมึงไอ้เหี้ย ตกลงห้องไหนวะเนี่ย
ไปดีกว่าไปดีกว่า
Utility เหรอ
ตรงเนี้ย เนี่ยมันเหมือนยูซิตี้สี่ขีด
โอ้ ห้าขีดห้าขีดแล้ว
โอนี่วะ
อยู่ห้องห้องซักผ้าเหรอ
เอ๊ะเล่น
ห้องยูซิตี้
เล่นประตู
กูก็เล่นได้ยังดู
มันอยู่ห้องซักผ้าใช่ไหมสรุปแล้ว
น่าใช่
ใช่
ปิดประตูไฟนี่คนเถอะ เดี๋ยวมันเกิน กี่ขีดวะเนี่ยห้าวะ
ห้าขีด
ห้า
โอ
อยู่
ขีด
นี้ปะ
ไหนเครื่องแล้ววะ
ขอลายเซ็นหน่อยครับ
โอเคไปเอาของ
ขอลายเซ็นหน่อยครับ
กูหยิบมาได้แค่แค่ของทีละอย่าง
เกลือ แล้วก็ มึงลืมมันอีกแล้วไอ้เหี้ยไฟฉายเนี่ยไอ้ไฟฉาย แอล วี เนี่ย
อ้าวมีกูคนเดียวเหรอไอ้เหี้ย อุ้ย
เฮ้ย
เอาอะเอาอะ
ไฟดับ
ตักว่ะตึกตักว่ะ
เอ้
ไฟดับอีก
เอ้
โอเคมี โอเค อี เอ็ม เอฟ ผ่าน เร็วห้า โอเคเดินเดินสัตว์เดินเดิน
เฮ้ย
เอ้ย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 
เฮ้ยโผล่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 
เฮ้ยสิบสิบมึงสิบไอ้เหี้ยสิบลง
เอ้ย
ตุ๊กตา
แล้ว
โผล่กลาง
พุ่งตุ๊กตาพุ่ง
สี่สิบ
ตะกี้เห็นตะกี้เห็นตัวตะกี้เห็นตัวตะกี้เห็นตัว
เมื่อกี้เมื่อกี้ตัวมันโผล่มาตรงกลางตรงกลางหัวเลย
ใช่โผล่มาตรงกลาง
บอกเลย
เจ๊แค่
ถ้าเขียน
ตุ๊กตาพุ่งเลยเหี้ยเมื่อกี้ตุ๊กตาพุ่งอัดหน้ากูเลย
ตะกี้สติเราเหลือเท่าไหร่กันแล้ววะไอ้เหี้ย
เขียนก่อน
สี่สิบไอไอทีเหลือเยอะสุดหกสิ้บ
โอ โห
เจ๊แค่
นี่เหรอเนี่ย
สติ สติดีกันจัดๆเลยตอนนี้
ที่มีอะไรนะมี อี เอ็ม เอฟ เหรอ อี เอ็ม เอฟ อย่างเดียวเหรอ
เอ้ยได้อี
อ่าฮะ
เอ็ม เอฟ มาละ
โอเคไปเหยียบไปไปเกลือ นี่กูเดี๋ยวเอาเกลือไปโรย
สมัครสติ๊ก
โอเคเข้าไปนะเออสำหรับสติ๊ก
กูถือกางเขนไป
อัพยาก่อนนี่เหี้ย
ตัวนี้แม่งดุว่ะ
กูไม่อัพอ่ะ กูไม่อัพอ่ะปล่อยแม่งไอ้เหี้ย
ตัวนี้แม่ง
โอนี้ปะอย่างเงี้ย
เออเฮ้ยไม่ไม่มันต่ำ
โอนี้ไม่พูด
อุณหภูมิมันต่ำลงไม่ใช่โอนี้ละ
โปรไกด์อ่ะ
โอ้โหไกลมึงดูอะไรเนี่ยสัตว์
วางกล้องเดี๋ยวห้องเนี้ยมันอยู่ห้องนี้แหละ
มันโปรนะเว้ย
เฮ้ยเล่นประตูไอ้สัตว์หรือคือใครเล่น
ใจเย็นดิพ่อหนุ่มโอ้โหขอ
อ่า
ขอเข้าไปวางกล้อง
แต่ไม่
เอ้ย
ก่อน
เอ้ยเมื่อกี้เห็นเขียว
แต่ไม่มีลายมือว่ะ
ข้างหลังข้างหลังข้างหลังถ่ายถ่ายนะถ่ายหน่อยจะถ่ายจะถ่าย
นี่
นี่นี่ลายมือลายมือ
ประตูอะ
โอเคมี fingerprint โยนไม่
เอ๊
โปรไกด์เหรอ
เอา
เล่นไฟเล่นไฟเล่นไฟ
เล่นไฟอีกต่างหากกูไปดู Ghost Orb ก่อนแล้วไปก่อนนะทุกคน
เล่นไฟข้างหน้า
เปิดกล้องยัง
เปิดแล้วเปิดแล้วปิดไฟให้ด้วย
โอเค
เอ้ยเอ้ยต้องเอาต้องเอาแท่งเขียวออกก่อนกูเอาแท่งเขียว
ใช่ โยนไปตรงนี้แหละ ไปมดออกมาเลยเลย <laughs> จะตายเหรอ
ไอ้ Ghost Orb ไม่มีว่ะตัวนี้ไม่มี Ghost Orb เหลือแค่ Ghost Writing กับ Freezing สองอย่าง
อ้าวไอสัตว์ข้างบนเล่นไฟว่ะเล่นไฟข้างบนนะมึงไอ้เหี้ย
เนี่ย
ปิด
เหลือ
เฮ้ยมัน
ไฟข้างบนด้วย
Freezing
เดี๋ยวทั้งหมดเข้าไปหมดยังอะ
เข้าหมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว ใครเขาถ่ายเล่นเหลือแค่หนึ่งเองวันนี้
<laughs> เราเยอะนี่กล้องอ่ะกล้องเยอะ
ถ่ายถ่ายเยอะพี่ถ่ายกระดูกด้วยถ่ายอะไรด้วย
เหลือแค่ Freezing กับเขียนสองอย่าง
อืม
Ghost Orb ไม่ต้องใช้
ซอสสติ๊กอะ
ทำแม่งเออไปเอา
เดี๋ยวกูทำเดี๋ยวกูทำกูอยากลองเลยอยู่
ไปโอมนะโมนะโมกันกัน
เดี๋ยวกูลองหน่อยเนี่ย
ตัวนี้แม่ง
เอ้ยไต้หวันนะไต้หวันแดกยาก่อนสามสิบ
เฮ้ยสามสิบยังได้อยู่กูยังไม่ยี่สิบกูไม่เอา
ไอ้เหี้ย
เหลือศูนย์แล้วค่อยกินนะเหลือศูนย์แล้วค่อยกิน
เออเหลือศูนย์เราให้กินเราไว้โง่จัดเราให้กินเลยอ่ะละชิบหายละไอ้เหี้ย
อ่าแล้ว
แล้วด้วยเอาแล้ว
ชิบหายละ
ขับรถแล้วกูกำลังจะเข้าเลยกูหายแล้ว
ไอ้เหี้ยไม่งล่ากูแล้วไอ้เหี้ย no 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 no
เดี๋ยวไป ดูรถให้
เกมถ่ายจากนอกบ้านแล้วกัน
ไม่น่าเห็นมันจะเดินไปหาไอ้ทัวร์
รอไอ้ม็อบมันล่อไปที่หน้าต่างอะงั้น
มันไม่ออกนอกบ้านเนี่ยพี่
เหี้ยไฟกระพริบรัวๆเลย
โอเคเอ้ยเหี้ย
แต่ว่าอย่าอย่ายืนติดยืนติดกำแพงยังยังล่าอยู่ยังล่าอยู่
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าออกมาได้เดี๋ยวบอก
จอมืดมืด
ข้างหน้ามีปาร์ตี้เหรอไอ้เหี้ยไฟวิบวับวิบวับเลยสัส
เหี้ยมันดุจังวะ
ทัวร์โคตรเศร้าอ่ะโดนอยู่คนเดียว
ให้เหลืออันเดียวนะ
เอ้ยเอ้ยใช่ปะไม่ใช่
มาสติ๊ก
อืม
เมื่อกี้เห็นเป็นเงาเงานะว่าใช่ โอ้โหแขนยืดเข้าไปผีจะมาหาปะ อยู่หน้า
หายละ
ลงหายแล้วหายแล้วหายแล้ว
โอเค เข้ามาห้องไงเหี้ย น้ำไม่สกปรก
ทีมกู้ภัยมาทีมกู้ภัยมา
ไอ้เหี้ยคือแบบเมื่อกี้นะไอ้เหี้ยสมาติกกูหลุดเลยหลุดเลยเมื่อกี้โยนทิ้งเลยนะสมาติกอะไรนะ
พลาสติกอยู่ที่พื้นเนี่ย
ไอ้เหี้ยหลุดเลยไอ้เหี้ย
กูกำลังหาของที่พื้นแล้วเอาอะไรเหี้ยเข้าข้างในดีไว้ประตูปิดแล้ว
ใครปิดไฟวะ
ใครไปอมนะโมตะแปะ ยัง
มันยังไม่เหยียบเกลือเลยทำไมมัน
นี่ โอมนะโมนะแม่นะแป้
ใครปิดไฟอีกอะ
กดไลติ้งว่ะกดไลติ้งว่ะ
โอเคมันเขียน
ฟิตมีฟีดด้วยนี่ควันออกปากด้วยอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ไอ้นี่มัน smudge stick พี่
อ๋อสมาธิโอเคโอเค
ฟีดเหรอ
มันเขียนด้วยโอ้โหดีเว้ย
ดีว่ะเขียน
ไม่ไม่ไม่ตะกี้ตะกี้ทัวร์บอกเป็น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้ไฟกระพริบไอ้สัตว์เดียว
เจนเด้โห
เฮ้ย Revenant หนี Revenant หนีดีกว่าไม่ไม่ไม่อยู่
อีโค อีโคเดปูเต่าเดฟักเรา
ไม่ไหวแล้วนะกับมึงเนี่ยพอเผา
โง่แล้ว ตอนนี้โง่แล้ว
ใช่ Revenant
เบาๆบ้างไอ้สัตว์ กูเพิ่งพูด
ตอน
แล้วลากมาแล้วลากมาแล้ว
ไปเลยเหี้ยเหลือศูนย์ก็ค่อยแดกไอ้เหี้ยแม่งลากกูเลยสัตว์เหมือนกูรู้อ่ะไอ้เหี้ย
เหลือหกไปเลย
เหลือเหลือแค่หกแค่เจ็ดโคตรโง่ตอนนี้โง่จัดจัด
เหี้ย เด็กเปรต เด็กเปรตไอ้เหี้ย เหลือหกเก้า
ปิดประตู
ไอ้เหี้ย
เชี่ย Revenant
ถ้าไม่ใช่ Revenant ไอ้สัตว์
ไม่ใช่ก็แย่แล้ว
เขียนตัวต้องไปเลย
เขียนครบทุกเล่มเลย
ไอ้สองร้อยเลยว่ะโคตรรวย
เออ ว้าเฮีย Revenant คุย
ใช่เร็วเนี่ยที่มัน
โอ้ยจะ
warp warp เข้าหา
สองร้อยสิบ
มั้งน่าจะ Revenant ที่ warp เข้า
เออ
ไม่ก็ Wraith
ดีแม่งชอบอ่ะผีใหม่อะสนุกมาก
เออ